เจริญธรรมสำนึกดีครับผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับผมสหายเตอร์นะครับ เราไม่ได้ว่าใครนะ เราไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นิสัยดีๆเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหมายเหตุ ประชาชนวิจารณ์เจ้าหน้าที่โดยสุจริตไม่มีความผิดข้อหาหมิ่นเจ้าพนักงานตามกฎหมายอาญามาตรา 329 และรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 มาตรา 34 นะครับในวิดีโอสหายเตอร์ได้ยินพี่เล็กโพอ่องพูดอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วล่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับสหายเตอร์ยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าพี่เล็กโพอ่องวิจารณ์เจ้าหน้าที่จุดๆๆลงท้ายคำว่าบางกลุ่มบางพวกอย่าตัดคำว่าบางกลุ่มบางพวกออกก็แล้วกัน ถ้าไปตัดคำว่าบางกลุ่มบางพวกออกนี่เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า สมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าเขาวงเล็บเราไม่ได้เอ่ยชื่อนะ เอาไปบิดเบือนไปต่อเติมเขาก็จะมีความผิดข้อหาเบิกความเท็จหรือแจ้งความเท็จก็ได้นะครับอีกอย่างพึงระวังเรื่องกฎหมายอาญามาตรา 200 วรรค 2 ด้วยนะครับเรียนด้วยความเคารพนะครับ 1. จากกรณีพี่เล็กโพอ่องนั้น ถ้าเรา เป็นตำรวจนิสัยดีๆเราจึงไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับ 2. วิจารณ์แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อและไม่ได้หมายถึงใคร ไม่มีความผิดข้อหาหมิ่นประมาท ไปดู คำพิพากษาศาลฎีกาเลขที่ 1325/2498 กรณีที่จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ข้อความที่กล่าวจะต้อง มุ่งเจาะจงถึงบุคคลใดโดยเฉพาะ และโจทก์ต้องนำสืบให้ได้ความถึง บุคคลผู้ถูกหมิ่นประมาท นั้นด้วย เมื่อในคำโฆษณา มีความหมายเฉพาะนายแพทย์ชายคนหนึ่ง ไม่มีกิน ความถึงนายแพทย์ ทุกๆคน ของโรงพยาบาลศิริราช ทั้งโจทก์หาได้นำสืบถึง นายแพทย์คนที่ ถูกใส่ความหมิ่นประมาท ก็ย่อมทราบไม่ได้ว่า นายแพทย์คนใดเป็นผู้เสียหาย เมื่อตามคำฟ้อง ไม่มีช่องทางแสดงให้เห็นว่าจำเลย มุ่งหมายกล่าว ใส่ความถึงนายแพทย์เฉลิม นายแพทย์เฉลิมจึงมิใช่ผู้เสียหาย อันจะพึงร้องทุกข์ได้ นะครับเรื่องวิจารณ์แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อและไม่ได้หมายถึงใคร และคำว่าบางกลุ่มบางพวกก็มีเพียงเท่านี้นะครับตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นิสัยดีๆเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ